ท่านพลเอกประยุทธ์ไม่ได้พูดถึงเรื่องลอยกระทงอย่างเดียวครับ
ครับ
ก็มีนักข่าวพยายามสอบถามเรื่องประเด็นการเมืองด้วยนะครับก็แต่ท่านนายกเองก็ยังยืนกรานเข้มแข็งครับว่าปฏิเสธตอบคำถามสื่อถึงประเด็นทางการเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยุบสภาหรือเรื่องการประชุมเอเปกนะครับ
เฮ้ ครับ อืม ครับผม
โดยในนี้ครับที่ตึกสันติไมตรีนะครับหลังนอกนะครับทำเนียบรัฐบาลครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับหรือครม.ครับโดยเวลา
ครับ
8:30 น.เนี่ยก่อนการประชุมครม.นะครับที่โถงกลางตึกสันติไมตรีครับนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะผู้บริหารนะครับเข้าพบนายกรัฐมนตรีเพื่อนำเสนอนะครับนิทรรศการ APEC Future Food for Sustainability นะครับ
อืมครับ
จากนั้นนะครับท่านนายกก็เดินออกมาถ่ายภาพคู่กับสัญลักษณ์นะครับการเป็นเจ้าภาพ APEC นะฮะแล้วก็มีฉลอมซึ่งด้านหลังเนี่ยด้านหน้าเนี่ยตึกสันติไมตรีนี่คือเห็นไหมฮะสัญลักษณ์ตึกเป็นรูปฉลอมนะครับ
อ่า เหมือนที่บนโต๊ะเรานี่แหละครับ
ใช่ครับผม ทั้งนี้นะครับเมื่อผู้สื่อข่าวมีการถามว่าชิมอาหารที่นำมาเลี้ยงผู้นำในงานเอเปกแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับท่านนายกก็กล่าวสั้นๆนะครับว่าก็อร่อยดีครับแล้วก็เมื่อถามว่าในการประชุมครม.วันเดียวกันนี้เนี่ยจะมีการทบทวนร่างกฎกระทรวงการได้มาซึ่งที่ดินเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยของคนต่างด้าวหรือเปล่านะครับซึ่งเป็นประเด็นที่ร้อนแรงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะท่านนายกก็
ครับ อ่า โอ้ มาก
ไม่ตอบคำถามครับแต่ได้โบกมือปฏิเสธก่อนเดินเข้าห้องประชุมครม.สันติไมตรีทันทีนะครับ
ครับผมก็ท่านนายกไม่ตอบนะฮะแต่ว่าท่านนี้ตอบ
ท่านไหนครับ
ท่านสมศักดิ์ <laughs> นะฮะก็ท่านรัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับก็ยืนยันนะออกมายืนยันกับนักข่าวนะคุณผู้ชมบอกว่าการยุบสภาจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อท่านนายกประกาศคนเดียวเท่านั้น
ครับ
ส่วนการคาดการณ์หรือการคาดเดาของพรรคฝ่ายค้านเป็นเพียงการสร้างกระแสแล้วก็เป็นเกมทางการเมืองนะครับ